Build a Car to Kill Zombie ช่างโตะกลับมาแล้ว หลังจากที่ตอนที่แล้วเราปลดล็อกอะไหล่เลเวลสองมาได้นะครับ ต่อไปร้านค้าด่านตรวจสามผมจะไปปลดล็อกซึ่งมีอะไรไม่รู้เยอะแยะมากมายนะครับ แต่ว่าเห็นตรงนี้เหมือนจะเป็นเครื่องยนต์ที่แบบใหญ่ขึ้น แล้วก็มีถังน้ำมัน และเหมือนจะมีล้อมีสปริงประมาณนี้แหละครับ ก็คือคาดการไว้ เราจะไปส่งให้ได้นะครับ ทั้งหมดก็คือส่งอาหาร ยี่สิบ แล้วก็ส่งกล่องยา ห้า กล่อง เอาล่ะ วันนี้เราจะต้องจัดการรถใหม่ทั้งคัน เพราะว่าเราได้ปืนมาแล้วทุกคน ขอทำการลบก่อนนะ ทุกอย่างเลย เดี๋ยวค่อยแบบจัดการใหม่ เราจะทำรถแบบรถติดอาวุธ เดี๋ยวเราจะทำเครื่องยนต์แบบว่าวางหน้าไปก่อนนะครับ สามเครื่องเลย นี่เครื่องยนต์วางหน้าแล้วกัน อ้าว ทำไม อ๋อ โอเค ทำไมมันวางช้าจังเซิร์ฟนี่ <laughs> มันแหลกปะนี่ น้องรัก <laughs> แล้วก็ต้องการใส่คอยสปริงไป นี่ แล้วก็ล้อเหมือนเดิมเช่นเคย จะทำเป็นเครื่องยนต์วางหน้าก่อน อ่า แล้วก็จะเป็น เป็นบล็อกฟ้า ใส่กันชนเพื่อความแข็งแรง นี่ไงทุกคนมันเหมือนรถขึ้นมาแล้วนะนี่น้องรัก แล้วก็เอาเป็นถังน้ำมัน เอ้ย ไม่ใช่ลบออกก่อน บล็อกฟ้าจะไม่ใส่จะใส่เป็นถังน้ำมันแทนนะครับ ในการเชื่อมต่อโครงรถ เพราะว่าถังน้ำมันเรามันค่อนข้างที่จะแข็งแรงเกิน นี่เครื่องยนต์วางหน้าเสร็จแล้ว นี่นั่งแบบว่าบังคับกระสุนอะ เสร็จละทุกคน นี่ประมาณนี้ละกัน น่าจะได้อยู่ ลองขับได้ปะเอ้ยขับได้เฉย เอ้ยขับได้ป่ะทุกคน อู้แต่ว่าเกาะมีแค่หกสิบสามนะครับกับกระสุนมีแค่สามสิบ อืม โอเคขับได้ละ หลังจากที่ทดลองขับได้แล้วกล่องยาเราส่งกี่กล่องนะ แต่ว่ากล่องยาหนักมากครับทุกคน หนักหนักแบบหนักสุดๆเลย นี่วิ่งได้เท่าไหร่เดี๋ยวขอทดลองวิ่งก่อนนะ กล่องยาหนึ่งกล่องวิ่งได้เท่าไหร่โอ้วิ่งได้ห้าสิบอยู่มา วิ่งได้ห้าสิบอยู่แต่ว่าปัญหาก็คือว่า ความแข็งแรงมันน้อยไปหน่อย <laughs> แต่ว่าเรามีอาวุธไงเออใช่เรามีอาวุธนี่หว่าทุกคนหนักเปล่าวะทุกคนเชื้อเพลิง เมื่อกี้แบบดูจากคำนวณแล้วน้ำหนักน้ำมันไม่น่าถึงอ่ะน้ำมันไม่น่าหนักขนาดนั้น ตอนนี้มีน้ำมันโอ้โหเยอะมากนะครับสี่ถังอ่ะ เราต้องคลิกปืนเอาหรอใช่ปะเวลายิง อันไหนที่แบบคิดว่าไม่น่ายิงเราก็จะไม่ยิง เพราะว่ามีแค่สามสิบนัดเอง โอเคไปไหวอยู่ น้ำมันน่าจะเหลือเยอะอยู่นะเพราะว่าใส่มาเพิ่มตั้งเป็นสี่ถังนะ อ๋อเราต้องคลิกยิงเอานี่ว่าทุกคนเพิ่งรู้ <laughs> เล่นมาตั้งนานเพิ่งรู้นะครับว่าต้องคลิกยิง โอ้โห เดี๋ยวนะ โอ้โห รถจะพังแล้วทุกคนมันชนซอมบี้อะดินี่ขนาดติดปืนมายังยิงไม่หมดทุกตัว เราต้องยิงก่อนหน้านี้ให้ไกลๆที่สุดนะครับ ไม่เป็นไรรอบแรกขอลองเชิงก่อนละกันทุกคน <laughs> รอบแรกขอลองเชิงก่อน โอ้โห เดี๋ยวนะ ไม่ถึงด่านที่สามเอาละ <laughs> โอ้ยมาว่ะมันจัดดูดิว่าภารกิจที่จะไปส่ง <laughs> จะไปส่งอะไรนะส่งกล่องยาแค่หนึ่งกล่องทำไมมันยากจังเลยครับทุกคนอุ้ยรถใครวะน่ะโอ้โห มาโอ้โหเพื่อนแบบชนทีเดียวแบบ ตายหมดเลย เอ้ยเราจะต้องไปให้ถึงนะ โอ้โหตอนนี้กระสุนหมดแล้วต้องหักหลบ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  โอ้โหรถติดว่ะทุกคนโอ้รถติดโอ้โหถูกทำลาย บ้าไปแล้ว มากรอบแปดสิบเจ็ดแล้วน่าจะวิ่งฉิวขึ้นอยู่สี่สิบแปดแล้วทุกคน วิ่งสี่สิบแปดแล้ว อ่ะรอบนี้ขึ้นแน่นอนครับวิ่งสี่สิบแปด มา ในเวลาซิ่งแรมพี่ชาย โอ้ยฉิวแล้วครับวิ่งฉิวเลย วิ่งฉิววิ่งฉิว โอ้ยมาว่ะแต่ว่าเกาะน้อยไปนิดนึง เราต้องเล่นให้ได้ปลดล็อกกล่องป่ะทุกคนใช่ป่ะเครื่องยนต์เลเวลสามอ่ะถ้าเกิดได้เครื่องยนต์เลเวลสามผมว่าซิ่งกว่านี้เยอะเพราะฉะนั้นอ่ะเราต้อง รีบส่งของให้ได้นะครับ ครับ ผมจะหาสูตรรถที่แบบส่งของให้ได้ ถึงเลเวลสาม น้ำมันเหลือครึ่งถังแล้วกับกระสุนสี่สิบสองอู้ถ้าเกิดเมื่อกี้เราแบบทันคันเมื่อกี้นะเขาแบบว่ายิงเปิดทางให้เราคือแบบชิลเลย ยิงเปิดทางอ่ะทุกคน มาป่ะเราถึงกล่องที่สามป่ะ โอ้กระสุนหมดนะครับ กระสุนหมดโอ้ทุกคนโอ้ยมีคนยิงให้ว่ะสวยสวย โอ้ โอ้ยมีเพื่อนยิงให้ว่ะน้ำมันก็จะหมดทุกคนดูดิว่าจะถึงปะ โอ้ยเพื่อนยิงให้สวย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 เพื่อน มาทุกคนกล่องแรกสำเร็จปะ โอ้ยกล่องแรกสำเร็จนะครับส่งมอบเรียบร้อยหนึ่งกล่องเราต้องส่งทั้งหมดห้ากล่องอะครับทุกคนหลังจากที่ส่งรอบแรกดูแล้วว่า เราต้องมีปืนที่โหดกว่านี้ <laughs> แล้วก็ถังน้ำมันที่ ก็ประมาณนี้แหละน้ำมันเมื่อกี้ดูแล้วถึงอยู่ครับแต่ว่าต้องมีปืนที่โหดกว่านี้เมื่อกี้ถ้าเกิดเพื่อนไม่ยิงช่วยก็คือเราไม่สามารถรอดได้เลย เพราะฉะนั้นน่ะ ต้องเพิ่มอาวุธปืนขอซื้ออาวุธปืนเพิ่มก่อน โอเคสองกระบอกมาขอย้ายลบตรงนี้ออกแล้วก็ใส่เป็นสองกระบอกมาดูซิว่ารอบนี้สองกระบอกจะเป็นยังไงบ้างเอ่ย เฮ้ย ลบออกก่อน มาติดตั้งสองกระบอกก่อน โอเค เพิ่มกล่องกระสุนมาได้ละทุกคนกล่องกระสุน สำเร็จ กล่องกระสุน โอ้กล่องกระสุนไว้ไหนอ่ะ อ่าไว้ ตรงนี้ละกันปะ ตอนนี้มีกระสุนหนึ่งร้อยยี่สิบนัดครับทุกคนเยอะมาก <laughs> กระสุนหนึ่งร้อยยี่สิบนัดครับเยอะแบบเยอะสุดๆอ่ะ โอเค มีโอกาสที่เราจะรอดสูงมากรอบนี้ ทุกคน แต่เบรกไม่ค่อยดี <laughs> เบรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่โอเคตรงนี้เราประหยัดกระสุนไปได้เยอะเราต้องออกซ้ายถ้าอยากประหยัดกระสุน มา โอ้โหมาว่ะทุกคนเหลือร้อยแปดนัดเท่านั้น ยิงเพื่อเปิดทางยิงเพื่อเปิดทางยิงเพื่อเปิดทาง อย่าเข้ามาใกล้อย่าเข้ามาใกล้ยิงเพื่อเปิดทาง ยิงเพื่อเปิดทางให้รถเราแบบเสียหายน้อยที่สุด โอเคทุกคนเหลือยี่สิบสองนัดว่ะกับตัวใหญ่ โอ้ โอเคเหลือแปดนัดสุดท้ายทุกคนมีโอกาสที่จะส่งสำเร็จ เอ้ยสำเร็จว่ะทุกคนเฮ้ย วิเบรกเบรกเบรก โอ้ หนึ่งกล่องใช้เวลาโคตรนานนะครับทุกคนกว่าจะส่งสำเร็จ <laughs> ส่งกล่องยาแค่หนึ่งกล่องทุกคนคิดดูเอาว่ะโคตรนานอ่ะ เอ้ยกว่าจะได้แต่ละกล่องพระเจ้าช่วย มีอะไรขายไหมตรงนี้ทุกคนมีมีแบบที่เติมน้ำมัน <laughs> อู้สำเร็จว่ะทุกคนรอบนี้สำเร็จนะครับเราทำสำเร็จแล้ว ทุกคนลองส่งอีกสักรอบได้ไหมเดี๋ยวจะลองส่งอีกสักรอบนะครับแต่ว่าขอลื้อตรงนี้ก่อนนิดนึง เดี๋ยวลองลองเพิ่มกล่องยาไปอีกหนึ่งกล่องซิไหวไหม อ๋อไม่ไหวนะครับทุกคนรับน้ำหนักไม่ได้ อ่ะเอาประมาณนี้รออีกสักรอบนี้ว่าจะผ่านไหม โอ้วิ่งฉิวอ่ะทุกคนผ่านแน่นอน <laughs> รอบนี้ผมรู้วิธีในการส่งกล่องสำเร็จละโอ้แต่ว่าถ้าเกิดเราเพิ่มล้ออ่ะเราจะแบบไปได้ไกลกว่านี้นะครับ เรามีโอกาสที่จะไปได้ไกลกว่านี้ โอเค มันต้องมีล้อเยอะกว่านี้อ่ะทุกคนมันถึงจะไปได้ไกลกว่านี้ โอ้ทำไมคนที่จอดอยู่อย่างนี้วะเนี่ย มา ครับ ครับ รถเราต้องพังให้น้อยที่สุดแต่ว่าเราเพิ่มเกาะมาแล้วไงเหลือร้อยสามอ่ะทุกคนตอนนี้ อุ๊ย ผมต้องหาทางหลบด้วยแล้วก็อย่าใช้กระสุนเยอะเกินไป โอ้ทุกคนเดินรอบนี้คือแบบผ่านชิวแล้วครับรู้ทริคในการผ่านละ กว่าจะกว่าจะแบบทำสำเร็จ <laughs> กว่าจะประกอบรถสำเร็จ กว่าจะประกอบได้แต่ละคันฮึบนี่ไงเสร็จแล้วส่งกล่องเป็นไงทุกคนเรียบร้อยโบนัสด่านตรวจของเราสำเร็จในการส่งกล่องยา เฮ้ยไอโตมันเอาเรื่องว่ะพี่ชายโต <laughs> เป็นไงทุกคน เอาเรื่องปะ เรียบร้อยครับทุกคนตอนนี้ส่งมอบสำเร็จไปแล้วสามกล่อง แต่ว่าก็ยังเหลือกล่องกล่องยงกล่องยาอีกเยอะเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาส่งสำเร็จไหมค่อยมาว่ากันตอนนี้ได้สูตรรถแล้วครับสูตรรถก็ประมาณนี้เลยคลิปหน้าอาจจะเพิ่มเครื่องยนต์แล้วให้มันแบบเพิ่มล้อด้วยนะครับเพื่อที่จะรับน้ำหนักได้มากกว่านี้ตอนที่สี่ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันอีกทีตอนต่อไปนะครับฝากกดกระทืบไลค์ให้ด้วยถ้าเกิดใครมีทริคดีๆในการสร้างรถคอมเมนต์บอกด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวจะมาจัดให้คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย